มาค่ะ ได้เวลาเข้าครัวกับคุณนายแม่กันละจ้า มื้อนี้คุณนายแม่สิพามาเฮ็ด แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาข่อ ทอดปลาสลิดค่ะ แล้วก็ปลาข่อแดดเดียวกันจ้ามื้อนี้เมนูของเฮา ผักอีตู่ต้นหอมจ้า ภาษาอีสานเอิ้นผักอีตู่ ภาษากลางเอิ้นใบแมงลักกันจ้า ปลาข่อเฮ็ดความสะอาดแล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมพุงปลา ภาษากลางเรียกปลาช่อนค่ะ บ้านเฮาก็เอิ้นปลาข่อเนาะจ้า หน่อไม้ดองจ้า เครื่องที่เฮาเอามาตำจ้า หอมแดง พริก มื้อนี้คุณนายแม่ใส่พริกสดจ้า ตะไคร้ อันนี้เครื่องปรุงจ้า ปลาแดก ภาษากลางเอิ้นปลาร้า รสดี เกลือ น้ำปลา ปลาแดกนี่แล้วแต่ผู้มักบ่มักเด้อจ้า แต่คุณนายแม่หั้นมักกินปลาแดกหั้นนะจ้า คุณนายแม่ก็เลยสิใส่ปลาแดกนำจ้า มาลงมือเฮ็ดกันเลยบาดจ้า ค่ะ มาตำเครื่องแกงกันเลยจ้า เอาพริกลงเด้อจ้า ใส่เกลือลงไปนำพี่น้อง ตำบุบๆ เฮาบ่ตำละเอียดเด้อจ้า นี่ค่ะ แล้วล่ะค่ะ พริกเฮา เอาแค่บุบๆค่ะ บ่เอาละเอียดค่ะ เฮาสิเอาไปใส่หม้อกันเลยจ้า น้ำเดือดแล้วจ้า เอาใส่หม้อกันเลยจ้า ตะไคร้จ้า เอาลงเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วพี่น้อง เอาปลาลงบาดนี่จ้า ปลาช่อน ก็คือปลาข่อนี่แหละค่ะ เอาลงเลย เอาปลาลงแล้วอย่าไปคนเด้อค่ะ ปล่อยเขาไว้ มันสิคาว พุงปลาจ้ะ ปิดฝาไว้บาดค่ะ ค่ะ หลังจากที่เอาปลาลงแล้วเรียบร้อย เอาหน่อไม้ส้มลงเลยจ้า ลงแล้วก็บ่ต้องไปคนเด้อค่ะ ปล่อยเขาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวปลามันสิคาว เอาลงไว้ซื่อๆจ้ะ ค่ะ เอาต้มไปสักพักหนึ่งได้แล้วจ้ะ เฮาก็สิมาปรุงรสกันเลยเด้อจ้ะ ใส่เลยค่ะ เกลือกับรสดีค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ปลาร้าจ้า ใส่เลย เฮาก็สิถิ่มเขาไว้จั่งซี้จ้า เฮาก็สิบ่คน ถิ่มไว้จั่งซี้เลย กะว่าให้เขาเดือดอีกสักพักหนึ่งพุ้นล่ะค่ะ ข้าวเหนียวเฮาก็สุกได้ที่แล้วจ้านี่ เดี๋ยวเฮาจะเอาขึ้นละจ้า นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ส้มดอง สุกแล้วพี่น้อง เฮาจะเอาผักลงเด้อบาดจ้า นี่ค่ะ ผักที่เฮาเตรียมไว้นี่จ้า ผักอีตู่กับต้นหอมนี่จ้า เอาลงเลยจ้า อันเคล็ดลับในการแกงปลาเด้อพี่น้อง เฮาเอาปลาลง เอาเครื่องลง เฮาบ่ต้องไปคน ปล่อยให้เขาเดือดอยู่จั่งซั้นล่ะจ้า ปลามันสิบ่คาว แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาค่อของเฮา เดี๋ยวเฮาสิมาทอดปลานี่ต่อกันจ้า ทอดปลาสลิดต่อเลยจ้า ค่ะ แล้วเรียบร้อยกับข้าวของเฮามื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาค่อค่ะ ใส่พุงปลา ใส่ไข่ปลาจ้า แซ่บๆ ปลาทอด ข้าวเหนียว ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะจ้า ก็ถ้าเบิ่งว่าเฮาสิมีอาหารการกินอีหยังมาเฮ็ดให้กันเบิ่งอีกจ้า ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ลาไปด้วยแกงส้มหน่อไม้ดองปลาช่อนใส่พุงปลา พร้อมด้วยปลาแดดเดียวค่ะ บ๊ายบายค่ะ